สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันนี้เราจะไปเรียนด้วยกันสามวิชานะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะเตรียมหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเตรียมขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะเราจะเปิดหนังสือของเรานะคะไปที่หน้าสิบเอ็ดนะคะ เจอกันหรือยังคะ อ่าเด็กๆมาดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการช่วยกันดูแลบ้านนะคะ ดูดูภาพที่หนึ่งก่อนนะคะ อ่าเมื่อเราเลิกเล่นของเล่นเสร็จแล้วเราควรจะทำยังไงคะ เขาจะให้เราโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะภาพข้างบนกับภาพข้างล่างนะคะ เมื่อเลิกเล่นของเล่นแล้วเราต้องทำยังไง เราก็ต้องนำของเล่นของเราไปเก็บเข้าที่ใช่ไหมคะเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บนะคะถ้าเราไม่เก็บ ก็จะทำให้ของเล่นของเล่นของเรา หายใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเราเดินไม่ระมัดระวังเราไปเหยียบของเล่นของเราก็จะทำให้เราได้รับบาดเจ็บนะคะ อ่าอันตรายใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะภาพที่สองเมื่อเราทำน้ำหกที่พื้นเราควรทำยังไงคะ ใช่ค่ะเราก็ต้องนำผ้าไปเช็ดพื้นใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้พื้นของเราเปียกแล้วก็ลื่นใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราต้องทำยังไง เราก็ต้องนำจานไปเก็บแล้วก็ทำความสะอาดล้างจานของเราให้สะอาดใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเนาะไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเตรียมความพร้อมลีลามือคัดไทยนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะเตรียมขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเปิดหนังสือของเราไปที่หน้าเก้าเลยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกลากเส้นตามรอยประ และก็ระบายสีภาพพอสำเภาดอชดา ตอประตักและทอทหารนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องคัดตามรอยประก่อนตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรนะใครรู้จักบ้างพยัญชนะตัวอะไรคะ พอสำเภาใช่ไหมคะให้เด็กๆคัดทุกตัวเลยนะคะคัดไปทุกตัวตรงข้างล่างเห็นไหมคะ เขามีตัวอย่างให้เราเราก็ลากเส้นลงมาแบบนี้เลยนะคะง่ายนิดเดียวเนาะ ตัวต่อไป เรียกว่าตัวอะไรคะดอชะดาใช่ไหมคะอ่าคัดเลยดอชะดา อ่าเห็นไหมคะ ต่อไปตัวที่ ตัวที่สามตัวตอปะตักอันนี้เรียกว่าตอปะตักนะคะ คัดเลยมีกี่อยากสองใช่ไหมคะ
ซอยพักค่ะ
อ่าและตัวสุดท้ายนะคะทอทหาร ทอทหารนะคะ อ่าเด็กๆไปคัดให้ครบทุกตัวนะคะเมื่อคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบิระบายสีภาพให้สวยงามนะคะอย่าลืมนะคะส่งรูปภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆคะต่อไปนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะเตรียมหนังสืออ่านให้แม่ฟังขึ้นมานะคะเราจะไปอ่านพร้อมๆกันนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะเปิดหนังสือของเราไปที่หน้าหกนะคะ อ่าเจอหรือยังคะ เราจะมาอ่านคำที่ ผสมด้วยสระอุกันนะคะ คำที่หนึ่ง จออุกอจุกอ่านว่าจุกนะคะ คำต่อไปลออุกอลุกอ่านว่าลุก ตัวต่อไปค่ะ ตออุกอไม่ตีตุ๊ก ตออาตาตุ๊กตานะคะคำนี้อ่านว่าตุ๊กตานะคะตัวต่อไปค่ะ ขออาวอขาวไม่โทข้าวสออุกอสุกข้าวสุก คำต่อไปค่ะ มออะงอมังคออุดอคุดมังคุด คำต่อไปค่ะลอเอนอเลนไม่เอกเล่น สอนออุกอสนุกเล่นสนุกคำต่อไปค่ะ ปออายอปายไม่โทป้ายหอยออุดอหยุดป้ายหยุด ต่อไปค่ะ จออุดอจุดทอเอียนอเทียนจุดเทียน คำต่อไปนะคะ ปอรออาปลาดออุกอดุกปลาดุก คำสุดท้ายนะคะ นออานา รออิริกออากราปลอรออุกอปลุกนาฬิกาปลุกให้เด็กๆทุกคนนะคะไปฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ